อันนี้อะไรสไลเดอร์ว้าวว้าวโอ้เกือบตกอ่ะโอ้มาไวมาก สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map Squid Game นะคะ แต่ว่าเป็น Squid Game แบบ Obby นั่นเองนะคะ แล้วพอเราเข้ามาใน map มันก็ให้เราเลือกว่าเราจะเข้าประตูของสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือวงกลม เราจะเข้าไปในประตูของผู้คุมระดับไหนนะคะ อืม โอเค คิดนานไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปของนี่ดีกว่า วงกลมก่อนดีกว่านะคะ ผู้คุมนะคะที่มีสัญลักษณ์วงกลมเนี่ยก็คือแบบว่าเออจะเป็นผู้คุมที่เลเวลต่ำสุดนะคะ โอเค เราลองเข้าไปดูกันนะคะฟืบโอ้โห warp ไปเลยนะคะ มาไหนอะอุ้ยอะไรอะ โอ้ยมานี่เหรอ เออแล้วไงทุกคน แล้วก็กระโดดไปเงี้ยเหรอ อ๋อ easy easy อยู่นะ เฮ้ยก็ก็ไม่อะไร แล้วก็มาเจอน้องยองฮีนะคะ นี่ค่ะแน่หน้าตาแบบว่าไม่ยิ้มเลย แล้วเราก็ไต่ขึ้นไปบนบันไดสายรุ้งนะคะ เป็นบันไดสายรุ้งอ่ะแล้วก็มา save ตรงนี้ เอ้ยมันมี item ให้เราด้วยนะ เป็นแบบว่าอะไรนะ gravity coil นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดสูงอ่ะทุกคนนะ เออ ก็กระโดดไปนะคะ ต่อไปมันให้เราเลือกว่าเราจะเข้าไปประตูสีแดงหรือสีส้ม กระโดดข้ามไปเลยได้ไหมไม่ได้นะ ไม่ถึง เอ่อ สีส้มแล้วกันนะ อ้าว สีส้มไม่ได้ อ๋อ สีแดงได้นะ คือมันโดนได้แต่มันไม่ตายนะทุกคนนะ เพียงแค่ว่ามันเป็นทางตันนะคะ สีสีม่วงชอบสีม่วง อ่า ถูกต้อง ไปเลยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> มาเป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะ โอเค เดินไป อุ้ยอะไรอ่ะ ด้านหน้าเรา เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เหมือนผู้คุมนะมายืนโชว์ตัวนะคะ จะมายืนเต้นกันหรือไง แล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ในโทรศัพท์นะคะ โอ้ my god โอเค ไปกันต่อนะ กระโดดไปเลย อ่า มี gravity coil ก็กระโดดง่ายอยู่นะคะ อันนี้มันเป็นด่านกระจกนี่ เนี่ยทำเสมือนว่าเป็นด่านกระจกนะคะ แต่ก็เดินได้ทุกอัน แล้วก็มาตรงนี้นะคะ อุ๊ย อันนี้มันมันเล็กมากเลยทุกคน แต่ก็ผ่านไปได้โดยสวัสดิภาพ ฟืบ มีเสื้อขายด้วยนะ น่าจะเป็นเสื้อเจ้าของแมปนะทุกคนนะ แต่ว่าเราก็ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเรามีชุดผู้เล่นอยู่แล้วนะคะ ชุดผู้เล่นหมายเลขสี่ห้าหกนะคะ เป็นหมายเลขสี่ห้าหกเฮ้ย ต่อไปยังไง ไปยังไงล่ะคะนี้ เดี๋ยวนะ ขี้โกงได้ไหม สีแดงใช่ไหม อ่า สีแดงก็ไปได้นี่ โอเค ไปได้ไปได้ เฮ้ย มัน มันไปได้ทุกอันหรือเปล่า ไม่แน่ใจดูก่อนนะ อ๋อ ไปได้บางอัน สีแดงมาได้นะทุกคน ต่อไปนะ ไปกันต่อนะคะ อันนี้คืออะไรกับดักปะเนี่ย อ๋อ ไปแบบลื่นๆไปนะคะ ไม่มีอะไร สบายๆ รู้สึกว่าเป็นแบบ obby ที่สบายๆนะคะ นี่เรามี gravity coil อ่ะ แล้วก็กระโดดไปเลยสิเนาะ เออ แบบเนี้ย ฟืบ เออ ง่ายๆ อันนี้อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าต้องไต่ตรงนี้ไปอุ้ย เอ้า เดี๋ยว มีดาบด้วยนะ เอาดาบมาทำไม ต้องไปยังไง ยังไงอะอ๋อ พื้นล่องหนเหรอ นี่มันคือพื้นล่องหนนะทุกคน แต่ว่าเราสามารถเหยียบพื้นได้ ไอ้เราก็นึกว่ามันจะร่วงนะคะ ก็เลยไม่กล้าเหยียบตอนแรก ต่อไปเป็นพื้นสายรุ้ง ว้า ว้าย เกือบตกนะ มาไวมากเลยอะอ่ะ ไปกันต่อนะคะ โอเค easy easy นะคะ ไปแบบสบายสบาย มีกี่ด่านก็ไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าน่าจะมีหลายด่านพอควร แล้วเราก็กระโดดมาตรงนี้ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อ่า ไหลมาเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆไหลมา ฟืบ อ่ะ ไปกันต่อนะทุกคน ไปแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องเครียด แล้วก็มา save ตรงนี้ ฟืบ ฟืบ เราไม่ใช้ gravity สิ รู้สึกว่าใช้ gravity แล้วมันก็กระโดดช้าเหมือนกันเลยเนี่ย โอเค แล้วก็ save นะคะ อันนี้เราห้ามโดนสีแดงแน่เลยใช่ปะแล้วเราก็ไต่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มา save ตรงจุดนี้ เฮ้ย ห้ามโดนสีแดง ห้ามโดนสีแดง ลงไป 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 แล้วก็ save นะคะ อันนี้อะไรสไลเดอร์ ว้าว ว้าว โอ้เกือบตกอ่ะ โอ้ มาไวมาก เป็นการสไลเดอร์ที่ลงมาไวมากนะคะ แล้วเราก็ไต่ไปตรงนี้ ห้ามร่วงนะ เออ ไต่ตรงไหนก็ไต่ไปเถอะ แต่ห้ามร่วงไง ฟืบ อ่ะ มาทางลัด มาทางลัด แล้วก็ตรงนี้ อ่า สีสันนี่ colorful มากเลยนะในแบบนี้ ต่อไปนะ ห้ามโดนเลเซอร์ เอ้ย บอกว่าห้ามโดนไงล่ะ ห้ามโดนเลเซอร์สีแดงนะคะ ฮึบ เอ้ย <laughs> เดี๋ยว คีย์บอร์ดเราพังปะเนี่ย ห้ามโดนเลเซอร์ สีแดง โอเค save นุ้ย ตกไปไหนอะอ้าว เมื่อกี้น้องแฟนคลับ อ๋อ นี่ไง มาเกิดแล้วนะคะ ตกใจหมด อ่ะ แล้วเราก็เดินขึ้น อะไรเนี่ย ลายเหมือนลายแตงโมเลย <laughs> แต่ความจริงมันคือ อ้าว ทำไมตกอะ เดี๋ยว น้องแฟนคลับทำไมตกไปด้านข้างสองรอบแล้ว มันเหมือนลายแตงโมนะ แต่ว่ามันคือสนามหญ้าหน้าบ้านเรานะคะ แล้วเราก็ save ตรงนี้ ต่อไปเราห้ามโดนสีแดงนะคะ ทุกคน เออ นั่นแหละ ง่ายๆ easy กระโดดไปนะคะ ข้างล่างเรานั้นคือ น้ำลาวานั่นเองนะคะ วู้ จะเห็นว่ามีหัวผู้คุมใหญ่มากเลยนะคะ เป็นผู้คุมระดับสูงเลยนะสี่เหลี่ยม เออ ต่อไปนี่คือยังไง ห้ามโดนสีแดงใช่ไหมเอ้ย โอ้โห โดนจนได้ Gravity Coil ต้องเข้าไว้แหละ ไปเลย กระโดดผ่านอย่างสบายๆนะคะ ไปต่อไปต่อ อันนี้ห้ามโดนสีแดง ใช่แน่นอนทุกคน ห้ามโดนสีแดงนะคะ ฟึบ ฟึบ อ่า โอเค ไปโลดไปเลิศนะ รู้สึกว่ามีคนร่วงลงไปเยอะเลยนะเนี่ย ฟึบ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ แต่ก็ตายไปแล้วสองสามรอบ เฮ้ย โอ้โห มันสูงขึ้นนะนี่ เอ้า Gravity Coil ต้องเข้าแล้วแหละ เออ มันสูงขึ้นนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นปะเนี่ย ถ้ามองจากมุมเนี้ย มันแบบว่าไล่จากเตี้ยมาสูงนะคะ เอ้า น้อง เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี เดี๋ยว น้อง เอฟ ซี ใช้ Gravity Coil นี่ ใช้ Gravity Coil เนี่ย เราก็เลยบอกน้องแฟนคลับว่าให้ใช้สปริงนะ โอ๊ยแต่เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ เออ <laughs> อันนี้เราแบบไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่สปริงดีกว่านะคะ ใช้สปริงแล้วมันไม่ได้จังหวะนะทุกคนนะ เออแต่น้องแฟนคลับเราเก่งจริงนะหนูนำไปนู่นแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาเหยียบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสีแบบเป็นสีสันมากสไลเดอร์แล้วเหรอค่อยไปนะอ๋อไม่ใช่สไลเดอร์กระโดดลงไปเฉยๆเออ save นะทุกคนอ่ะไปต่อนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเดินแบบสบายๆไม่มีอะไรนะคะไม่มีกับดักอะไรอันนี้เราอยากไปไวเราก็ทำอย่างนี้ฟึบ ฟึบอ่าแบบนี้เราจะไปไวนะคะทุกคน เนี่ย <laughs> เรากระโดดข้ามมาเลยนะคะอันนี้เราก็ไต่แผ่นสีเขียวไปนะคะฟึบอ่ะเรามาเจอสะพานมรณะอีกแล้วนะคะ สะพานมรณะของเรานะคะทุกคน ฟึบไปยังไงสีแดงบอกเลยว่าสีแดงนะคะต่อไปสีเหลืองแน่นอนไม่ใช่สีเขียวเฮ้ยสีเขียวทุกคนใช้สูตรขี้โกงนิดนึงนะคะ อ่ะไปกันต่อ save แล้วนะ ไปเลยนะคะน้องแฟนคลับไปไหนแล้วก็ไม่รู้ฟึบอ่ะแล้วเราก็มาที่สายลุงตรงนี้สีแบบสวยมากนะคะแล้วก็มาที่พื้นแตงโมอีกแล้วว้าวโอ้ยให้ตายด้วย <laughs> ขนาดง่ายก็ตายไปหลายรอบนะคะอุ้ยเดินขึ้นนะว้าเดินขึ้นสายลุงเป็นสไลเดอร์แบบขึ้นมานะคะ ไปกันต่อนะทุกคนนะฟึบเอออันนี้ไม่ต้องมีเฮ้ยมันเริ่มห่างกัน <laughs> มันเริ่มห่างกันนะต้องมาทางนี้แล้วแหละอ่ะ save นะคะไปต่อไปต่อเฮ้ยรู้สึกว่าเรามาได้ครึ่งทางแล้วนะคะดูจากแถบฟ้าด้านบนเนี่ยเห็นปะเรามาได้ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนฮึบโอ้โหเดี๋ยวนะเอ้ย เออนั่นแหละอ่าแล้วก็ลงไป save นะคะ easy easy ไปกันต่อนะคะนี่อะไรเนี่ยโอ้โหเป็นสามเหลี่ยมแบบหัวจั่วเลยสามเหลี่ยมหัวจั่ว <laughs> คืออะไรอ่ะแล้วก็เนี่ยไปกันต่อนะคะ นี่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างก็เรียนเลขาคณิตน่ะอันนี้เป็นไงอ้าวถอยหลัง <laughs> ต้องกระโดดนะคะถึงจะไปไวนะคะเราก็อาศัยการกระโดดเอา Gravity Coil ต้องเข้าแล้วนะคะถึงจะกระโดดได้ไวนะนี่กระโดดแป๊บเดียวไปได้ไกลนะคะเราต้องกระโดดนะไม่งั้นเราจะถอยหลังนะทุกคนนะโอเค อ่ะไปกันต่อนะคะเรามาเกินครึ่งทางแล้วนะทุกคนอ่าไม่ยากไม่ยากไม่ยากแต่ก็ตายไปหลายรอบอันนี้ก็ไต่ไปนะยิ่งไต่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะนี่คืออะไร เอออ๋อไต่ไปได้หมดนะคะเป็นบันไดเฉยๆอันนี้ล่ะเดินสบายๆไม่มีอะไรนะไม่มีกับดักอันนี้อะไรห้ามโดนสีแดงปะ น่าจะห้ามโดนสีแดงนะคะซึ่งเราก็ไม่ต้องไปโดนมันนะโอเคต่อไปก็โอ้โหอะไรเนี่ย ฟึบ ฟึบฟึบฟึบอ่าโอเค save นะคะไปต่อไปต่อเส้นชัยรอเราอยู่อยากรู้เหมือนกันว่าเส้นชัยจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดเราไปถึง อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้าโอ้โห มาถึงก็โดนกับดักเลยนะคะอ๋อสีขาวโอเคขอบคุณโอ้โหเป็นน้องแฟนคลับขาใหญ่ที่เออมีน้ำใจกับเรามากนะต่อไปน้องก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าไหนอะไม่รู้ใช่ไหมนี่ไง เออ เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ อันนี้นี่นี่อ่าเอ้า <laughs> ล่วงไปแล้ว ล่วงเฉยเดี๋ยวนะมันขี้โกงได้ทุกคนอันนี้นี่ เออผ่านมาได้โดยสวัสดิภาพน้องขาใหญ่น้องขาใหญ่เอาน้องขาใหญ่ไปไหนแล้วอ่ะน้องขาใหญ่ อ่ะน้องขาใหญ่มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วอ่ะกำลังมา เออดูดูได้ไหมนะเออนั่นแหละโอ้โหเก่งมากเลยเพราะความขาใหญ่กระโดดมาทีเดียวสองแผ่นนะคะเดี๋ยวนะยังไม่จบอีกเหรอมันยังไม่จบนะทุกคนนะอันนี้นะคะอันนี้อ่ะอันนี้ สีไหนสีสีเหลืองไม่ใช่อันนี้นี่นี่ เออมันมันก็ขี้โกงได้อยู่เด้อเก่งมากเลยน้องขาใหญ่ อ่าแสดงว่าน้องขาใหญ่ก็มีสูตรขี้โกงเหมือนกันนะคะไปตามน้องขาใหญ่เลยอันนี้เราต้องค่อยๆกระโดดนะคะมันเป็นซี่ๆอ่ะฟึบ ไม่งั้นเราจะตกล่องเออตกล่องนะไม่ใช่อกล่องอกล่องนั่นคือมะม่วงนะคะเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะเฮ้ยมันพลิกไปพลิกมามันพลิกไปพลิกมาโอ้ my god หมุนได้ด้วยอันนี้ห้ามโดนสีขาวที่อยู่ตรงกลางได้เลยจัดไป อันนี้คือลายเลเซอร์สีแดงห้ามโดนเลเซอร์สีแดงนะคะอันนี้คือต้องสุ่มไปก็เหรอ ฟึบ เฮ้ยได้อยู่นะมองยังไงให้มันได้เดี๋ยวนะได้ได้สีฟ้าได้อุ้ย ไม่ใช่อ่ะอันนี้ขี้โกงไม่ได้ด้วยเหรอเออไปตามเขานี่ไปตามเขานี่อันไหนอันไหนอันไหนเอ้ยอันไหนอันไหน อันนี้เหรอโอเคโอเคโอเคนี่เราเจอฝาแฝดปะเนี่ยทำไมผมเหมือนกันเลย เจอฝาแฝดแต่หน้าตาไม่เหมือนกันนะโอเคปึ๊บอ่าโอเคเอาต้องโดนแต่สีขาวใช่ไหมเอ้าถึงเส้นชัยแล้วนะทุกคนถึงเส้นชัยแล้ว winner พื้นที่ผู้ชนะนะคะ winner area นะคะถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันนะคะของรางวัลก็จะมีชุดด้วย เป็นชุดแบบชุดนักรบให้เราใส่นะคะ นี่เหมาะมากมีดาบให้ด้วย แล้วก็มีอะไรมีแบบอ่าวิ่งไวนะคะ เนี่ยวิ่งไวเดินไวแบบเนี้ยเออ speed เขา วิ่งไวเกินตก map อ่าแล้วก็มีนี่นะคะพรมวิเศษนะคะเป็นเป็นพรมลุงนะคะพรมสายลุงว้าวแค่ได้พรมเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยโอ้โอเคเกือบตกโอ้อลาดินเกือบตกนะ <laughs> อลาดินเกือบตกนะทุกคนนะเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นพรมสายลุงนะคะโอ้โหจะบอกว่าแค่ได้พรมสายลุงมาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะถ้าเกิดเราถึงเส้นชัยนะเป็นไอเทมที่เด็ดมากนะคะแล้วบินไปดูหน้าน้องยงฮีหน่อยนะคะเฮ้ยตรงเกาะกลางมีแบบเออหัวหมุนเอ้ยหัวหมุนหมุนหัวเออเออหัวหมุนถูกแล้วทุกคนเนี่ยหัวหมุนได้ด้วยนะคะ อย่างเท่อะตรงนี้หัวหมุนได้ด้วยอะน้องยงฮีเรานะคะเรากลับมาที่นี่ค่ะจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อกี้เราเข้าไปประตู สัญลักษณ์วงกลมใช่ปะต่อไปเราจะเข้าไปที่ผู้คุมสัญลักษณ์สามเหลี่ยมดูซิว่าด่านมันจะเหมือนกันไหมแต่พี่นิวแอบคิดว่าด่านมันน่าจะเหมือนกันนะคะแต่ก็ลองเข้าไปดูนะฟืบอ่ะเข้าไปแล้วนะคะด่านเหมือนกันเลย <laughs> ด่านเหมือนกันเลย ไม่ได้ต่างกันเลย คือแบบว่าด่านเหมือนกันเป๊ะเดะเลยนะคะ แล้วตรงนี้มีพรมวิเศษขายด้วยนะคะ เท่าไหร่ โห ถ้าเกิดเราซื้อนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก Robux เลยนะคะ แต่ถ้าคุณไปถึงเส้นชัย คุณจะได้มาฟรีๆ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ได้มาเล่น map คุณจะเลือกประตูไหน ระหว่างผู้คุม วงกลม สามเหลี่ยม หรือว่าสี่เหลี่ยมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เข้ามาประตูไหนก็เหมือนกันหมดนะคะ ไม่ได้ต่างกันหรอก <laughs> เอาแหละ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บสรุปแล้วก็คือเหมือนกันนะคะ แล้วนี่คือเราต้องมาโดดใหม่ใช่ไหมเนี่ย เออ เพื่อนสีแดงสีแดง ต่อไปสีเขียวเพื่อน อ่ะ แล้วก็ต่อไปสีม่วงเพื่อนเราจำได้ เราเคยเล่นเราเพื่อน มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเพื่อน เออ